เดี๋ยวนะ อันมันต่างกันมากครับพี่ป้อม
อืม
ทีเขามาขอผมนี่ผมให้เพื่อทีเขาผมไม่ขอเขาเขาไม่ให้ไง โคตรน้อยใจ โดน เดี๋ยวใจเย็นใจเย็น อ้าว โอ้โหตังกำลังหล่อๆเลยตามมาขวา
เฮ้ยตายตัวเต็มว่ะ
เอ้ย พี่ตัง
เพิ่งเห็นนะเบ้
โอ้เกรงใจคนตัวไม่เต็มหน่อย
<laughs>
มามาตัวเต็มนี่ก่อน
ดู เดี๋ยวว่าจะสับไวเลยไปเทพอะไรไม่มีเลย อ่ะอะไรค่ะเอา
อ้าวแลกกันเฉย
มาเอาจริงนะตอนนี้ เมื่อกี้ไม่ไหวไม่ได้ไม่ได้ แต่ว่าแต่ไปซีรีส์ก็สวยนะไม่ธรรมดาจริงๆมาแบ็ค
โอ้เล่นอาร์คกูเล่นไม่ได้เลยเว้ย
แบ็คผู้กล้าหาญ
เล่นชิปเหมือนเดิมแหละกู
ทำลายแม็กก่อน ถ้ายิงเลยเดี๋ยวให้เข้าแคร์เลย
รอให้ชินคอมก่อนแล้วค่อยอันนี้
นี่ฮันเตอร์มัน
ไม่รู้ เดดแบทนั่นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ เล่นหน่อยเล่นหน่อย
ไม่ฮันเตอร์
ไม่เล่นหน่อย
เดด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 
ผมเรียกว่าเฮด
เดด
เดทเดท
เดดเบชชัด
เอา สเต็ปแบบ
มาลงบนลงบน
แม่งมาโชว์ไก่ให้เขาดูเนี่ยนะ
เอา ไม่ได้แล้วอย่างเงี้ย บอกแล้วฝั่งเราจงเจริญ แบ็คลิส เปลี่ยนชื่อเหอะ
บนบน
ไปเหลาดีกว่า
ตั้ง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 
นะสบายไม่มี
ให้เดี๋ยวกูจำได้กูเปิดปืนไม่อยู่
เดี๋ยวนะ เหมือนไม่ได้ใส่ลั่นฟรีมาเลย เดี๋ยวพี่เดี๋ยวผมเอาจริงนะพี่นะ
เอาอยู่ไหนวะ
อืม
โอ้โห
ถ้าผมเอาจริงนะพี่ผมบอกเลย ผมจะเปิด K2 มาเลย เคยเห็นว่า K2 ย้อมแมว มีด้วย
โอ้โห
พร้อมอย่ารอมา
หนึ่ง
นี่ว่า เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นไหมเห็นไหม
โอ้โหแม่งหงอยหลัง
support
หน้าหลังหน้าหลัง
มันต้องช่วยเพื่อน
หน้าหลังแม่งมาหมดเลยอะ
มันต้องมีการ support เพื่อน
support
นักรบที่ดีต้องมีการ support
โอ้โหไม่มีระเบิดด้วย โอ้
แผนการที่ดีต้องมีการ support นะ
support
อย่างเงี้ยมันต้องมาจากข้าง
support เดี๋ยวจะ port แน่นอน
มันต้องมาจากข้างบนแน่ๆขวาขวา เฮ้ยนาเด้งอ้าว
โอ้โหเจาะกันไปเจาะกันมาเดี๋ยวเจาะก็แตกอีกโอ้
เนี่ย สองตัวเป็นต้น
อยากเอาจริงนะตอนนี้อู้ฝั่งนู้นมาแล้วโอ้โหตัวเต็งทีมมา
เอาแล้วเจาะกันไปเจาะกันมา ดูฝั่ง
และเล่น
เนี่ย
กูด้วย
มี
ตอนนี้บอกเลยเอาจริงนะไม่เล่นละ แล้วก็ที่ดีก็มีการ
โอ้
support เดี๋ยวเดินแบบไก่ เดินแบบไก่แต่ฝีมือไม่ไก่นะครับ นี่เราแล้วฝั่งเราเป็นคนเทพ คัดไปก่อน
อ๋อมีออกหมดแล้ว เอ้า
เล่นเมา50แม่งเลย โอ้โห
แล้วเล่นเมาส์ DPI 20,000 ลื่นๆ
40,000ด้วยอย่างเร็วอ่ะ วันนี้ก็ช้าไป
ตังต้องโดดมาจากขอบฟ้า
โอ้โห
แบ็คลิสอ่อน
แลกกัน
มาพบที่ดีต้องมีการ support นะครับ
ไปปอดใครวะ
ไอ้ฝั่งนู้นมันเข้าไปถึงสกอร์ได้วะ เออจะตาย
อะไรโดนเตะอยู่
วันนี้ไม่มีอะไรทำเลย ต้องมาหาอะไรสนุกสนุกกันหน่อยแล้ว
โอ้ โดนเจาะว่ะ
ไม่น่าเด้งนะ
แม่งเอ้ย
ผมพูดเลยผมไม่ได้เด้งนะ
แม่งเลย เซ็งกูเซ็งเลยเซ็งเป็ดเลย
ตกปลาโควต้าเลย
ผมเห็นคุณนะ ตังมาเด้ง
อยู่ไหนวะยังไม่เห็นเลย
มีการ support โอ้ไม่ตาย
ซับเยอะจังวะ
ก็จะ
มันมือละกู
โหข้างบนของข้างบนเยอะเลย
ตังแบกไหมไม่ได้แบก
โอ้ โห เป่งเป่งเป่ง เป่งเป่งเลยเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาจริงอะแบ็คลิสบอกเลยตาเนี่ยไม่ให้นะ
กัน เอ้ยชื่อจุดว่ะ
เดี๋ยวเก็บหมดก็ไหวบอกเลย
ก็
อ๋ออยู่ข้างๆไม่เห็น
โอ้โหดูฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ด้วยแม่งคนโคตรต่างกันเลยเนี่ย
บอกแล้วตอนนี้ <laughs> ไม่อยู่ที่ปืนมันอยู่ที่ใจ
ไม่ใช่มึงดูยศฝั่งนู้นกับฝั่งนี้ด้วย
มันอยู่ที่ใจผมบอกแล้ว มันอยู่ที่ใจผมพูดเลย
เอออยู่ที่ใจ
เฮ้ยสองซองดอกทองมา
มันต้องเอามีดมาเล่นเกมเนี่ยไม่เข้าใจ
แน่ใจ
feeling ของเกม เกมมันต้องการให้เล่นให้ได้เพื่อความสนุกไม่เพื่อความเครียด
โอ้นี่ไงกูจะเครียดเพราะมึงเนี่ย
เดี๋ยวดิไม่เอาจริงเลยครับ เอาจริง
เอาจริงเลย
จับระเบิดรู้จักว่าระเบิดอีสปอร์ตอะ
ระเบิด เคยเจอป่ะระเบิดรัวนั่นแหละขอเอาจริง
เดี๋ยวเจอแบบนี้แป๊บนึง
เอาจริงของกูเนี่ยระเบิดรัวโอ้โหโดนมึงจ่อยอีกแล้ว
บอกแล้วสบายงานนี้ กินแกรบครับผม เห็นหัวนะฮะเป็นเงาเลยนะฮะ จะวิ่งเข้าไปหลอยเขาแบบตายทันทีทันใดเลยนะฮะ
โอ้ ยิงไม่โดนใครเลย แม่งเอ้ย
<laughs> อะไรเนี่ย ทำไมแบ็คมันแตกเยอะจัง
หัวร้อน
มาเล่นมีดดีกว่ามา น่าจริงอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยรู้สึกตัวนี้วิ่งคุมอักหวานแล้วเว้ย พี่เล่นสบายๆอยู่แล้วอักเนี่ยพี่เล่นมาตั้งแต่10
เจอ
ปีแล้ว
ตาย
เดี๋ยวเอาใหม่มันต้องมีการแก้ตัว
เอาเลยเอาเลยตังเลยตังเอาเลยตัง
โอ้ โอ้
เหมือนตายอยู่คนเดียวทั้งทีมนะตายเกิดก็ได้
แม่งเอ้ย
มาตอนนี้จริงแล้วให้เดินมาต่อก็ได้สบายๆบอกเลย
ตาย ตาย
โอ้ยเพื่อนคนนี้มาโหดแล้วเว้ยชื่ออะไรอะมาจดจำหน่อย พี่จะวิ่งไปหลอกเจ้าให้เจ้าตายแล้วไปที่ได้
แม่งเอ้ยโอ้ แม่งไหล
กี่ตัวเนี่ย
ม่วงไหลเลยมึงม่วงไหลม่วงไหล
หนึ่งตัว ไม่เกี่ยวไม่รู้เรื่อง
ทำไมจ่า
<laughs> support เพื่อน รอ support เพื่อน
support มัน
มาบอกเลยฝั่งนู้นใครเก่งก็มา เจอได้หมด
โอ้
เดี๋ยว
จะไปโชว์ไก่ให้เขาดูนะ
เรื่องจริงไม่อิงนิยาย ตอนนี้ผมเอาจริงแล้วผมพูดเลย ผมขึ้นละเมื่อกี้ผมไม่ขึ้น
อะไรขึ้นใจเย็น
ผมจะไม่ลง ผมจะไม่ยอมอีกต่อไป
อะไรเออโอ้โห
ผมไม่ยอมแล้วผมบอกแล้ว
ไม่ยอมนี่คำว่าไม่ยอมโดนลุม
ผมจะไม่ยอมอีกต่อไป
ตาย
ตอนนี้ผมยอมไปก่อนเพราะเห็นว่าเป็นโอเอ ปืนคนไม่มีตังค์
นี่ขนาดยอมแล้วนะแม่งยัง74
ปืนคนไม่ อืม ได้ยินเสียงแม่เรียกไหม
ฮะ
ใช่เลย เขาเรียกเราไปอาบน้ำ
มาโชว์ไก่ให้เขาดูเอาปืนมาขัดตำแหน่งแม่งเลย ไม่ได้เล่นนาน
อืมสอง
แป๊บหนึ่งครับคุณแม่30 วิ29
จะ
วิ28 วิ ขอที่หนึ่ง
โอ้โหหน้ากากหลุด What the
ขอแค่20 วินี้ผมเอาที่หนึ่งให้ได้
แน่ใจอะปาล์ม
ผมว่าทำได้ โอ้โหน่าจะได้แล้ว ไปเฮ้ย ที่หนึ่งเอาไปซื้อขอแล้วกัน5 วิเอง ไม่น่าทันอะ
ไม่น่าได้
ถ้ามันวิ่งเข้าฐานมาก็ได้อยู่ไม่ได้ละ
Red team win.
ไม่ทันเลย
แพ้อย่างเดียว
ผมว่าใช่ไหมผมเอาจริง
พอแล้วจบคลิปแค่นี้ดีกว่า
ไปไปไป นอนนอนนอน